ทำไมถึงนัดผมมาที่นี่จ๊ะ
มีคนอยากพบผู้กองครับ
ใคร สวัสดีครับ
ที่ผมนัดคุณมาวันนี้ ก็เพื่อจะขอโทษที่วันนั้นน่ะผมเข้าใจคุณผิด ทำให้คุณถูกพักราชการ
เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วครับท่าน ผมไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว และผมก็รู้ด้วยว่าท่านไม่ได้ตั้งใจ ผมก็อยากจะขอโทษท่านเหมือนกันครับ ที่ผมเคยดื้อกับท่าน
ช่างมันเถอะ วันนี้คนทำผิดตัวจริง กำลังจะโดนลงโทษ
หมายความว่าไงครับ
คุณดูนู่น ทั้งผู้กำกับฤทธิ์ จ่าจั่ว และไอ้พวกลูกน้องเลวๆมันกำลังจะถูกลงโทษ แถมรัฐมนตรีช่วยสุพจน์ ยังถูกหางเลขไปด้วย เรื่องคดีค้ายา ตอนนี้วิ่งสู้คดีอยู่
ผมว่านะ หลักฐานมัดตัวซะขนาดนี้ สู้คดีไปก็เท่านั้นนะครับ ผมว่าต้องมีติดคุกไม่ต่ำกว่า10 ปีแน่นอน
อย่างน้อยความยุติธรรมก็ยังมีให้เราเห็นนะครับท่าน